สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีไพรวัน เงินมั่นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์หัวหน้าชุดจราจร สถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ต่อไปจะ เป็นการจำลองสถานการณ์ กรณีที่มีคน มาถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจ
สวัสดีครับพี่พอดีผมอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับ การตั้งจุดตรวจของพวกพี่นี่ครับผมจะคุยกับใครได้บ้างครับ
อ๋อในส่วนนี้ต้องสอบถามผู้บังคับบัญชาด้านในเลยนะครับผม
ได้ครับพี่พาผมไปหน่อยครับ
เชิญด้านนี้เลยนะครับ ครับเชิญด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับพี่พี่เป็นหัวหน้าชุดที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
พอดีผมมีข้อสงสัยจะมาถามครับว่าคุณพี่ใช้อำนาจ อะไรในการมาวางกลวย บนถนนหลวง
ครับ
แล้วก็ตั้งจุดตรวจที่ตรงนี้อะครับ
ครับผม
พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับผม
ครับผมได้ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ร้อยตำรวจตรีไพรวัน เงินมั่น รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์หัวหน้าชุดจราจรสถานีตำรวจภูธรสว่างวีระวงศ์ครับ กรณีที่ คุณพี่ถามผมจะชี้แจงให้ท่านทราบนะครับว่า ในกรณีการตั้งด่านของเรา สามารถตั้งได้ครับเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย โดยได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ในการตั้งจุดตรวจเนี่ย ผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับการขึ้นไปนะครับเป็นผู้อนุญาต ซึ่งในการตั้งจุดตรวจของเราเนี่ย เป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างหนึ่งของตำรวจนะครับเป็นการให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนอย่างมากเลยนะครับเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ครับ
และรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน กวดขันวินัย จราจร สิบข้อหาหลัก ตรวจบุคคลตรวจรถ ตรวจยาเสพติดเมาเมาสุราแล้วขับ ตรวจ รถสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนนครับ
โอเคครับพี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ครับ
ผมขอดูได้ไหมครับคำสั่งที่สั่งให้พวกพี่มาตั้งด่านตรงนี้อะครับ
อ๋อ ได้ครับผม ในการในพรบข้อมูลข่าวสารนะครับ ท่านสามารถทำได้ โดย ทำเป็นหนังสือ ยื่นไป หาผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจสามารถเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของทางราชการได้ครับ
คุณตำรวจครับแล้วการที่มาตั้งด่านแล้ว คุณตำรวจมาตั้ง จุดเปรียบเทียบปรับในด่านเนี่ยทำได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อทำได้ครับ คือทางโรงพักจะมีคำสั่งของ ของหัวหน้าสถานีตำรวจมอบหมายให้ พนักงานสอบสวน ที่มีมียศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป อ่ามาสามสามารถมานั่งเปรียบเทียบปรับได้ตรงนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ซึ่งในการปฏิบัติของหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับจะมีการออกใบสั่งอยู่สองอย่างนะครับคืออย่างแรกเป็นแบบนี้นะครับเป็นเล่ม
ครับ
เป็นเล่ม ต้องมาชำระค่าปรับภายในเจ็ดวันโดยชำระผ่าน กรุงไทยครับแอปกรุงไทยไปรษณีย์ทั่วประเทศ บุญเติมนะครับและสถานีโรงพักนะครับได้นะครับ อันที่สองเป็นของ อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สามารถสแกนจ่ายได้เลยนะครับผม
อ่า
ครับผม การถ่ายวิดีโอ และถ่ายภาพข้อมูลส่วนบุคคล เป็นการเก็บข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่ง ท่านต้องขออนุญาตได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่อยู่ในภาพในวิดีโอนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อท่านถ่ายแล้ว ท่านนำไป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 เผยแพร่ไปตัดต่อ ให้เกิดความเสียหาย ให้เกิดความเกลียดชังแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในที่ประจำจุดตรวจนะครับ ท่านอาจจะผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือกฎหมายอื่น ครับก็อยากประชาสัมพันธ์เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ในกรณีที่ท่านพบด่านตรวจหรือจุดตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ขอให้ท่านให้ความร่วมมือนะครับ หากท่านมั่นใจว่าไม่ได้กระทำผิด ไม่มีสิ่งของที่เป็นความผิด ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ ขอบคุณครับ